สวัสดีครับ พบกับผม KTP PLAYz นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำตัว พี ร้อยกันนะครับ ซึ่งตัว พี ร้อยเนี่ยก็คือตัวที่เอาตัวพวกระดับอันต้าเนี่ย เราจะเอามายัดตัวซ้ำๆกันนะครับ ให้ได้เป็นตัว พี ร้อยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาปั้น พี ร้อยตัวแรกนะ ก็คือเจ้าตัวนี้ที่มีชื่อว่าแดนอุลตร้า เอ ไอ ตอนนี้ก็ พี แปดสิบหก แล้วนะ เราจะมาเพิ่มระดับกันนะครับ เนี่ย แต้มเรียวนาดเนี่ยมันก็คือแต้มที่สมมุติว่าเวลาเราผ่าน stage ปุ๊บ เราจะได้ตัวที่มันขึ้นว่าโบนัสเรียวนาดนะ โอเค เรามา ตอนนี้ผมมีประมาณน่าจะทำ พี ร้อยได้แล้วนะครับ โอเค เรายัดใส่เข้าไปเลยผสมกัน ตอนนี้ก็จะเป็น พี เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ยัดอีกแค่เก้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผสม ปึ้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มันก็จะยัดเกิน พี ร้อยไม่ได้เนาะ เอาแค่สี่ตัวก็พอโอเค ตอนนี้ก็ได้เป็นตัว พี ร้อยแล้วเนาะ พี ร้อยตัวแรกในทีมไปด้วย ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พี ร้อยเนี่ยจะหาได้มาได้จากไหนนะ ก็ พี ร้อยเนี่ยสามารถหาได้ที่ห้องทดลองนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะ งั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัว พี ร้อยนะ จะเห็นว่ามีอุลตร้าแดน เอ ไอ อยู่นั่นเอง โอเค ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเลย ก็เดี๋ยวเราออกไปก่อนนะ เพื่อที่จะไปดูว่าเราเหลือตัวแดนเนี่ยเอาไว้ปั้น พี ร้อยเหลือกี่ตัวเนาะ ไปที่ทีมที่ห้า แดนอุลตร้า เอ ไอ คลิก เพิ่มระดับ กดที่เรนเจอร์เดียวกันนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าผมมีแดนอุลตร้า เอ ไอ อีกตัวนะ ยังไม่ค่อยได้ปั้นเลย นี่ ตัวที่เอาสามารถเอามายัดได้นะ ก็มีแดน คูบาระแดน แล้วก็แดนโค้ชไฟแรง รวมถึงแดนอุลตร้า เอ ไอ ด้วยเนาะ ก็สามารถเอามายัดด้วยกันได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบาวของผมก็เกือบเกือบจะ P ร้อยแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ตอนนี้ก็เป็น P เจ็ดสิบแล้วเนาะ ก็ตัวที่ยัดได้ก็ตามนี้เลย ทั้งซุปเปอร์บาว บาวชุดนอน บาวชุดกบ ทันเดอร์บาวแล้วบาวนักฆ่า แล้วก็บาวผู้ผู้พิทักษ์นะ ก็วิธีดูนะคะว่าตัวไหนจะอัพได้กดไปที่กล่องของขวัญ แล้วก็กดไปที่ข้อมูล Ranger แล้วก็เลื่อนลงไปเลยว่าบาวเนี่ยมันอยู่ stage ไหนนะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ โอเคซูเปอร์บาวก็อยู่ stage ที่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า จนถึง หนึ่งสองศูนย์ นะ ก็กดไปที่ stage หลักเลย ไปที่ stage หนึ่งร้อยสิบสอง โอเค กดต่อไป อันนี้ก็จะมีอยู่สองตัวเนาะที่สามารถใช้รับรางวัลได้ ต่อไปกดเริ่มเลย ก็ใช้ทีม P ร้อยลุยเลยเนาะ ไปเลย P ร้อย ฟาร์มเบาให้ถึง P ร้อยเลย บึ้ม ฉีดเลเซอร์ ก็ป้อมจะแตกแล้วนะ โอเค ป้อมแตกแล้ว ทีมนี้ก็ต้องพึ่งดวงอีกนะว่าจะได้ตัว บาวหรือเปล่า ติ้ง ไม่ได้ ก็บางครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นว่าโบนัสเรียวนาดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี P ร้อยแบบครบทั้งเซตเลยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นโบนัสเรียวนาดสองอันเนาะ เพราะของผมเนี่ยเห็นไหม มันยังเป็นแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ ก็เลยใช้ไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอัพแดนได้ เอ ไอ ที่ผมมีแดนอยู่ก่อน ไปที่ Ranger เดียวกัน เอาเข้ามายัดเลย ตัวบาร์เนี่ยก็จะได้ยากหน่อยเนาะ ผมก็เลยยังไม่ทำต่อนะ เดี๋ยวมาอัพแดนให้ถึง P ร้อยก่อนดีกว่า ถ้าว่างๆผมก็อาจจะไปฟาร์มบาวเพิ่มเนาะ เพราะว่า บาวเนี่ยมันมีโอกาสได้แบบเสี่ยงๆอยู่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ตัวลิงน้อย เพิ่มระดับ ถึง P สิบสาม แล้ว โอเค อุ้ย นั่นกดออก เดี๋ยวไปเอาคืนมาก่อนเนาะ ห้าดาว แล้วก็ขั้นสูงสุด เอากลับคืนไป โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มแดนกันนะ ก็กดไปที่กล่องของขวัญ แล้วก็ข้อมูล Ranger เลื่อนลงไปดูเลย เลื่อน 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 มาหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะมีแดนแบบปกติอยู่ที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะ แต่ว่าไอ โอเค แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีพวก ตัวอื่นๆนะที่มันอยู่หนึ่งดาวสองดาวทำให้มีโอกาสได้แดนยาก ก็ผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้แดนมานิดเดียวเองนะ เพราะว่ามันเนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ยากเนาะ ก็เดี๋ยวพออัพอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด่านที่มันมีโอกาสได้เยอะๆนะ เอาแดนยัดเข้าไปอีกสี่ตัว กดเพิ่มระดับ ผสมกันเลย กลายเป็น พี ยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ โอเค กดออกมาก่อน ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปจนถึงตรงด่านตรงนั้นเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากดเนาะ ก็เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ โอเค ก็มาถึงแล้วนะ ก็จะเป็นพวกตั้งแต่ด่านที่สองร้อย น่าจะเก้าสิบหรือว่าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนั่นแหละ แต่ว่าผมเอาด่านสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนาะ เพราะด่านมันสั้นดี ก็มีจะมีแดนแค่ตัวเดียวเนาะ โอเค ใช้ทีม พี ร้อยลุยเลย ออกมาเลยทีม พี ร้อย ลุยเลย โอเค เลือดลดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ ทีม พี ร้อยนี่ก็ไม่ใช่ย่อยอยู่นะ ชนะแล้ว โอเค สุ่มเลย โอเค ได้ครูพละแดนแล้วเนาะ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาส ขึ้นแต้มที่มันเป็นตัวโบนัสเลียวนาดเนาะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกตานะ เผื่อมันขึ้น ไป ดันดันดัน โอเค ลดเลือดป้อมไปแล้ว ชนะแล้วนะครับ มาซูม ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยก็มีโบนัสเลียวนาดด้วยเนาะ บางครั้งเนี่ยโบนัสเลียวนาดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดี แต่บางครั้งมันก็ดีมากเลยนะ เวลาเล่นใน stage จุติเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เห็นไหมได้ตัวเอามาอัพขั้น hyper ฟรีๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะ ขอไปอัพ P ร้อยต่อก่อน บาย